โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็มาอยู่กับผม LEME oD กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Sunny Pirates นะครับ เกมนี้เห็นเขาว่ามันเป็นเกมเถื่อนนะครับของ แบบยังไม่ใช่ลิขสิทธิ์แท้นะครับผม แต่ว่าผมเห็นเป็นภาษาไทยไงเลยผมเลยหยิบมาเล่น เห็นแบบในหลายช่องนะครับ ที่เขาแบบทำนะครับ ถ้าถ้าใครอยากให้ผมสอนวิธีโหลดหรือยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับ มันโค้ดโค้ดเกมนี้มันเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ใต้คลิปให้นะครับ ว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ เกมนี้ก็คล้ายๆกับ Epic นะครับ เกมที่ผมเล่นแต่ก่อนนั่นแหละครับ มันก็คล้ายๆกันเลยครับ รูปแบบการเล่น เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็เล่นมาได้ไม่นานนะครับ เล่นได้หนึ่งหนึ่งวันกว่าๆนะครับ นี่ครับ รูปแบบการเล่นมันก็จะเดินไปตีเดินไปตีนะครับ skill มันก็จะกดให้เองเลยนะครับผม โอเค นี่ก็คือด่านปกตินะครับ ผมชอบตรงที่ว่ามันมีแบบเป็นภาษาไทยนะครับ พอดีมันจะทำให้เราอ่านออกด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ ถ้าใครยังไม่รู้ตรงใส่โค้ดอยู่ตรงไหนให้คลิกเข้ามาตรงรูปโปรไฟล์แล้วครับ มุมซ้ายบน แล้วอันสุดท้ายครับแลกโค้ดนี่นะครับ โค้ดเดี๋ยวอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เอาไปใส่กันได้นะครับ มีเยอะอยู่ เดี๋ยวถ้างั้นผมขอใส่โค้ดก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเคครับ ผมก็ใส่โค้ดเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ รูปแบบการหน้าตาการใส่โค้ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูอะไรอีกดีละ มันก็มีแบบให้ใส่โค้ดโค้ดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นแหละครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ